เร็วๆทนใจ จบนี้อาจจะ อาจจะนอนเร็วนะ เพราะว่าอยากจะพักผ่อนซะหน่อย มาถึงก็สตาร์ทอัดไปเลยฮะยูโอเบรดอัดที่นะ จี พี เค ย้ำต่ออีกที ลิสแนนไปแล้วยังไงต่อครับฝั่ง จี พี เค เรียบร้อยเปล่าปั๊มเฟลิฟาย จี พี เค ไม่รอดเฟิร์สบัตมานิโกเบบี้ สกอร์เป็น หนึ่งศูนย์ ครับผมอาริอันแล้วก็ EG เอตาเกกิ
Thirty seconds.
ลิงมา โซว่าเฟดปาดเข้าไว้ครับ ทางด้านของ เอฟ เอ็น จี เรียบร้อยครับ เอฟ เอ็น จี ตาย สกอร์เป็น หนึ่งหนึ่งฮะ ก่อเป็นนิโกเบบี้ครับได้เฟิร์สบาทจากนั่น จี พีเค
Nothing but my sadness that you're gone.
ไปก่อนนั่นเองฮะ ขอไปนั่นลิม นี่วามเซครับด้านบนนี้ก็จัดการแฮนด์สเก็ตแรกนั่นคริสไปบีบมาครับ ราวาเดนนี่เป็น แมกเนติกฟิลนะอัพมาอยู่ในเซฟเลนเอาซะหน่อยฮะ ตามมาบอกไบรท์ไซอะไรยอดลงฮะสโนว์บอลยัดลงต่อตีแฮนด์สเก็ตอีกที อีกทีแล้วกัน อีกทีจนได้ผมแลกกันไปฮะไม่เสียเปล่าผมได้เข้ามาในช็อตนี้ Liquid Fire นี่คือ อัพเต็ม cooldown แค่สี่วิเท่านั้นนะอาร์โซเซปปาดเข้าไปครับแล้วก็ระเบิดย้ำต่อฮะ แล้วลิมตายครับปั๊บมาไล่เลยทางด้านโนของฟลาย กับ จี พี เค ตัวกับหลังเนี่ย อาร์โซเซป เปิดไปทางด้านโนของแอนสเก็ตตายครับเริ่มแก๊งแล้ว จี พี เค ลดการรีเจนไปฮะ เดี๋ยวมันลงไปต่อที่ด้านโนของจากคิโร่สโนว์บอลเปิดเข้ามาชนเข้าไว้ครับ ทางด้านจากคิโร่ตายครับลิม ไรไซอาเรแล้วถอยย้อนมาก่อนฮะสเก็ต ดิซิมิเลตมา จี พี เค อัด Liquid Fire เต็มจริงๆด้วย กูดาวแค่สี่วิครับยอดรัวๆสโนว์บอลเข้าไปครับผมแล้วก็โซเฟนเนิร์ด ทางด้านของเอสโฟตายครับ เงาเงาฮะ ตรงกลางนี้ว่าไงสโนว์บอลยัดลงไปแล้วก็มีฮิวฟื้นมาครับไอโอฮิวย้ำต่อ ทางฝั่งคลินต้องถอยแล้วครับลาคูน่าเบจีสวนมาคลินตายครับผมโดนสวนนะ
Dire's top
Liquid Fire ย้อนลงไปตรงกลางฮะอาเรียน งานนี้ไหลมาสนุนไฟ ฝั่งด้านของแอสเกตก็ถอยมาพี่น้องไปเลย ล็อกไปไม่โดนนะแล้วโซฟาจับคืนกันไว้ฮะ หนักหน่วงเลยหรือเปล่า ตามติดกันไว้แต่ก็ไม่ไหวอยู่ดีฮะ มาโคพลายสวนมาดิซิมิเลตออกครับแรมเซสก็ถอยฮะ สตันไปสเปซต่อครับไอ้ผ่านจับล็อกย้ำต่อเบอร์เซิร์กตีครับมาพร้อมก็เซน จี พี เค ไม่รอดฮะ ไอโอลิงตีอย่างเงี้ยมาแบบเดือดๆติดเอามาเลยครับล็อกลงย้ำต่อทางนั้นฟลายบอลถอยออกไปได้ฮะเจอดูออฟเรดและสเปนเดินเข้ามาตีครับโบกเน้นๆนะดับเบิลคิล ก็สเตนยังเหลืออยู่เยอะนะ ตามต่อได้มูฟสปีดไปจัดกดเฟดโบครับแล้วก็วอลคลายพยายามจะหนีหรือเปล่าแรมเซสแรมเซสวอลสต็อปไปแล้วถอยฮะ มีอันตีดูนะครับแรมเซสอาริซี่บับเบิลเมส ไปเอาอาริซี่วางบับเบิลใส่ลงต่อฮะอุ้ย ดักลิฟรอแล้ววาร์ปกลับขึ้นบนไปได้ครับ สำหรับทีม A ไอ้ผ่านเปิดไฟครับสตาร์ทยัดลงมาสโนว์บอลครับหลบไปได้ครับเพชร แต่บอลพันต่อยมาเจอไลเซอร์เลยแล้วลาคูน่าเบชฉีดครับ
Got a light?
สกอร์เป็นแปดต่อแปดครับผมทางด้านอริอันแล้วก็ EG รอสเตนไปแล้วรีโลเกตกลับครับด้านนี้ดาร์กลิฟรอฮะ สตันยัดลงไปก่อนครับฆ่าไปหนึ่งแล้วก็ดาร์กลิฟปิดไว้แล้วครับพยายามจะสู้ต่อครับคลิปวิ่งถอยไปได้ฮะโซบายจับคืนกันไว้ครับผมทางฝั่งนี้ครับดึงลากสเวนไว้ต่อฮะทางฝั่งอันเดอร์ลอดแล้วนี้ลากูน่าไปฉีกก็ไป จี พี เค ครับรอดไปได้เจอเวฟแล้วก็สแลปตามย้ำอีกทีฮะ เหลี่ยมดีก็แพนสเกตด้านนี้ก็ตีเขาไม่ก่อนครับนิโกเบบี้ นิโกเบบี้เบอร์เซิร์กไล่ตีนั่นฟลายลืมเปล่าสโนว์บอลยัดไปที่นิโกเบบี้ครับโอ้โหมีไอโอฮิวอีกแล้วฝั่งนั้นคลินตายแล้วไล่ต่อที่รามเซครับ เบอร์เซิร์กครับวอลคายวิ่งแล้วด้าน เอฟ เอ็น จี ก็ไล่ยิงครับผมฝั่งแรมเซนไม่รอดครับตามย้ำต่อสตันไปครับสตอมแฮมเมอร์สับหนึ่งสับสองแล้วเรียบร้อยดับเบิลคิวด้านนิโก้ครับ ตัดไปผมยัดเต็มหลังฮะใส่โคนขึ้นตัดไว้ครับ สับขาดครึ่งไปเลยฮะเทนเนอร์ฟลายไล่ตามต่อที่ จี พี เค หรือเปล่า อากวาเดนครับไล่ยิงกดแฮชเกตตายไปนะฮะล่างเทมเพลส ลองปิดต่ออีกรอบดิสมิเลตลงฮะ วอลคลายถอยกับมาสเวต แอสซอเซเปิดไว้กริมเมอร์ถอยฮะไอโอ ไซโคนดิสเบิลย้ำต่อเอสโฟรอพิทออฟแมลิสครับ พิทออฟแมลิสล็อกไว้ครับตัดยันลงต่อพีคีพีเปิดสวนกับแรมเซต บอลพันต่อยเข้ามาครับจังหวะนี้ไอผ่านแล้วมาโคพลายไว้ครับทางด้านโดของฝั่งไอโอครับพาลีโลเคตกับถอยออกไปฮะ ด้านล่างมาตีทาวเวอร์ครับนิโก้ อันเดอร์ลอดว้ามาแต่ทาวเวอร์ที่หนึ่งในท็อปเลนครับ ไซโคนครับ ตันตามมาทามมิ่งพอดีครับแล้วก็ลากูน่าเบดก็สเตนตามเลยฮะ วอลสตอมเหยียบไปก่อนฮะทางฝั่งไอโอนะปลดสายลิงครับผมกลับไปคนเดียวแล้วนิโกเบบี้ ถอยกลับมาตีโรชาหรือเปล่า อาร์ควอเดนวอร์พันต่อยไปครับ ใส่หนักไปที่ เอฟ เอ็น จี เป็นแก๊งนะทางด้านตัวของทัดแล้วก็ มาควายดึงไว้ผม เปิดหน้าหนุ่มของดาร์กลิฟแล้วเอจิตเก็บไปแล้วเป๊ะพอดีฮะโรชานตายเอจิตดรอปเก็บไปฮะเป็นนั้น ตันไป บี เค บี เปิดตัวแล้วอาร์ควอเดนตัวบอก อิสแนนเปิดมาแล้วก็อีเทอร์ดึงไว้อินเฟอร์เมทคอยย้ำต่อไอโอพยายามจะฮิวหรือเปล่าฮิวแล้วฮิวอีกดูมันลงไปเรียบร้อยครับไม่รอดฮะทางด้านนี้ดูครับไล่คอยย้ำต่อวรพันธ์ต่อยอัดเข้ามาที่ทางฝั่ง ตัวของเอสโอเอสโอตายครับไอโอหนีไม่พ้นเจอสโนว์บอลแล้วก็โดนทุบเรียบร้อยฮะคิลลิสปีของทางด้านอาร์ควอเดนอาร์ดีซี อาร์ดีซีนี่ยืนยิงสบายครับมีเพื่อนโถมเข้าเรื่อยๆฮะ จอร์ทาวเวอร์เทียร์สองนั้นลากต่อฮะ เรียแตกพ่ายครับ ในนั้นเป็น เอ็น จี Booster แล้วก็ Void Stone นะ ไลโคนดึงไว้ไอผ่านย้ำต่อฮะ ตันหลังหน้าเบรกครับ ทางด้านคลิสโนบอลยื้อไว้ได้ผมชนก็ไปที่ลีน่าลีน่าโดนต่อยครับตายหรือเปล่าครับแรกก็ได้เทสเกตเลยนะฮะ แล้วทีนี้ครับ ไล่ยิงรัวๆครับอาร์ควอเดน ฝั่งด้านนี้ถอยลิงพุ่งมาหรือเปล่าฮะ ดิลูเคตกลับไปแล้วสเวนครับก็เซนแล้วก็พุ่งไปวิ่งหลบครับฟลาย วิ่งมาหลบเพื่อการนี้ฮะซื้อเกิดมาครับทัด เปิดแน่นของดาร์กลิฟมาย้ำต่อโซเฟดปาดเข้าไว้ครับ ทางฝั่งเอสวอร์นี่ถอยกลับไม่ได้ครับอันเดอร์ลอดฮะ
Dire are scanning for enemies.
เอาต่อฮะ อีเทอร์ดึงกันไว้ครับทางด้านของจากกิโลครับโดนวอร์พันไป แอสโซเซปาเจ้าต่อครับเรียบร้อยครับลิฟ เปิดมาดาร์กลิฟครับเอสโฟ มาด้านนี้อีเทอร์ดึงกันไว้ครับทางด้านเอสโฟวาร์ปดาร์กลิฟหนีไปอีกแล้วฮะ หนีไวเหลือเกิน
Radiant's top tower?
ตอนสเตนเปิดมาโซปลายขึงไว้ไม่ให้เดินครับ ทางฝั่งนี่ครับก็ดับเบิลดูไปเลยครับเรียบร้อยฝ่าวรพัฒน์ต่อยหนึ่งครับ ลอยละลิ้วครับเอสโฟเอสโฟตายครับทางฝั่งสเวนเงาเงาเลยครับเปิดกอนสเตนมาเงาดับเบิลเมจไล่ครับ จี พี เค อาร์เซลเซฟแล้วลีสแนนปาด ทางด้านไอโอคอยลิงก์ให้อยู่ครับนิโกเบบี้ไล่ตามไปลากูน่าเบชีก็ไว้ครับใส่ด้านแลมเซตแลมเซตถอยครับแล้ว จี พี เค ลึกไปหน่อยครับก็เรียบร้อยไปอีกหนึ่งฮะ ไม่มีกอนสเตนครับผมแต่ยังเปรี้ยวซ่าแบบโป้ไปแล้วก็ วอลลันพันต่อยครับลอยแล้วเลี้ยวครับเอ็มจีตายแล้วทางด้านสเวนนิโกเบบี้ก็ตายครับ ดับเบิลคิวของนานาดีซี่ครับขึ้นมาเจอต่อครับเขาอยู่กันเยอะจัด ไล่ยิงยังมาต่อยังไงดีครับลงเอาเฟดปาดเข้าไปฮะนี่ มีเครื่องบ้านครับทางฝั่งทีมอาเรียนครับแต่อย่าลืมว่าเครื่องบ้านเนี่ยมันมี ตัวของ Magnetic Field ครับ Protect Creep อยู่เหมือนกันนั่นเอง มาโคพลายผมแล้วก็ Pit of Malice แบมโบฮะนี่ครับดูครับมิสมิสกันไป tower ไปเลยฮะ บี เค บี เปิดมาแล้วถอยกำลังเซเริ่มยืนไม่ไหวครับฝั่งนี้ก็ บี เค บี ยิงโซ่ฮะ ดูดเลือดใหญ่ครับดูดเลือดใหญ่เอสโฟยืนไม่ไหวครับเจอดูดเลือดใหญ่เข้าไปฮะตอนแรกเหมือนจะฆ่าได้แต่ฆ่าไม่ได้แล้ว
Bottom tower is about
แต่ตอนนี้ดูดเลือดใหญ่หมดครับอาริซี่ ยิงแจกความสดใส แจกความสดชื่นแจกความสดใสไปฮะ ตี tower ยังมาต่อ
Radiant's bottom tower is
EG tower tier สามแต่นะยืนอยู่มุมครับทางนั้นอาวาเดนโดนไอผ่านนะ แยกกลางเปิดมาแบมโบอยู่มุมครับแล้วก็ tower แตกไปแล้วตีเล่นบาแรกยังมาต่อไอผ่านล็อกไว้ เข้าลำบากเลยครับเอสโฟ โดนนินตอดนะรัวครับล่างเทมเพลส ตอนสเตนเปิดมาไว้ก่อนแล้วก่อนที่จะไม่ได้ใช้ ไอชาร์ดล็อกกันไว้ครับ ก่อนไฟสองครับพี่ดอมมาเลยครับสตาร์ทยัดลงไปเปิด บี เค บี สวนครับอาร์วาเดนและซาตานิกเลยฮะ วงแตกแล้วครับทางด้านทีมอาริยัน เข้าตีโลชาเนาะโลชาชีต สบายใจ นี่ยังเคลียร์ร่างเทมเพลสไม่ได้เหรอโอ้โห อีซี่สามร้อยกอลิม ทางด้านนี้ครับสับย้ำลงไปที่ลิมครับผม เอามาริกย้ำกันต่ออีกที โนบอลและบอลรถพันต่อยเข้าไปครับ ทางด้านนี้ก็โซบายจับถึงไว้ดับเบิลสเลนย้ำมาต่อสเวนครับเรียบร้อยฮะส่วนทางด้านเอสโฟครับ ไปคนเดียวครับเรือระเบิด หากท่านนั้นบอลนั้นเซนทรีครับเข้าตีโลชาย้ำมาต่อทางด้าน ที บี จี ครับ แอสซอลเซฟไปอีเทอร์ดึงครับ ส่งออฟเฟดป่าย้ำต่อเช่นสเวนสเวนก็สเตย์ในผู้ปฏิอาร์วได้ตัวจริงครับ อาร์วได้โดนสับยับเลยเอาไปยืนแหลมครับตัวจริงตายร้อยวินาทีครับ รอบนี้อาร์ดิซี่แหลมเองครับผม จากตอนแรกที่อยู่แนวหลังกันไว้ฮะ ไซโคน เซตหนึ่งย้ำก่อนยังไงต่อวอร์พันต่อยเข้าครับที่แฮนสเกนแฮนสเกนตายครับซื้อเกิดมาครับลีน่า ก็ยังคงมีตัวปลอมให้เล่นอยู่ครับทางหน้าโดอาร์ดิซี่ครับเรียบร้อยโดนโบกเคลียร์ทิ้งไปไอ้ผ่านเปิดรีเช็คแต่ว่าอีกหนึ่งครับวาร์ปหนีไปแล้ว EG ตัวเฟดปาดสามครับดอกนี้ใส่โคน ยังไงดีตัดเข้าไว้สตาร์ทยัดต่อสับนี่เองครับที่นั่นปลายฝ่ายตายครับโซปลายขึงไว้คู่ครับ ซื้อเกิดมาครับปลาย ทางด้านดูมครับผมยืนแทงอยู่ดูมยังไงดีจะดูมหรือเปล่าจะดูหรือเปล่าจะได้ดูไหมเดินถอยออกดูมอัดเดินสเวนเลยแล้วกันแล้วบีเคบีเปิดมารีเฟเชอร์แล้วดูมอัดอีกหนึ่งตัวครับเป็นที่ด้านของจากกิโลวอร์พันต่อยไปเอจิตของด้าน จี บี เค หมดครับ ลุยไดแหลกครับนิโกเบบี้กับลิมตายแล้วนิโกซื้อเกิดได้ครับส่วน เอฟ จี ครับหาตัวลิงอยู่เหมือนเดิม ก็สเวนหมุนวนกันไปไซโคนหลบในเนสตันสตอมแฮมเมอร์ดึงจากพายุลงมานั่นเอง และ บี เค บี ครับแอสซอลสเต็ปเปิดอิงสเวลระเบิดสอง บี เค ถอยครับผมสเวนสตันยัดลงต่ออีกทีครับดิซิมิเลตทันหรือเปล่าดิซิมิเลตไม่ทันผมเจอล็อกขาแล้วก็ตายไปฮะ ทางด้านโอของฝั่งฟลายบิงถอยออกไปเลย
Radiant's middle.
ตัดยัดลงไปต่อครับสับเรียบร้อยฮะ ทางด้านตัวของฝั่งฝ่ายผมตายไปเดี๋ยวนี้ครับตีดูเลือดย้ำมาต่ออีกทีครับ ว่าไงครับตัวของฝั่งนี่ครับ อาร์ควอเดนตายครับผม ตันยัดลงย้ำต่อฮะ ยิงพอไปเอาเดซี่แบบบับเบิ้ลมาฮะ แล้วก็มีดูเลือดใหญ่ รอดูเลือดใหญ่หมดแล้วตีเคดิ้งไปครับ หาเงินแบบ easy สามร้อย ซื้อเกิดไม่ได้ทั้งทีมนะทางฝั่งทีบาเลียน ไอซีก็ใช้ illusion เนี่ยครับสแปมครับไปต่อเนื่องเรื่อยๆนะ มาโซบายครับผมแล้วก็ดับเบิลดูมจ่ายไปแบบรวดเร็วทันใจวอร์พันต่อยมาอีกทีครับเอสโอตายและลิมตายครับสตาร์ทไปเลซี่เปิดบีกบีสวนครับผมละลายเหมือนกันเจอดูมครับทางด้านนี้ของเบบี้ครับดีเฟนดูม แล้วละลายไปต่อครับเอเจีเรียบร้อยฮะ จี จี กันเลยทีเดียว จบเกมจะได้ผมทางด้านตัวของฝั่ง EG ชนะไปครับด้วย power ของ Arc Warden เกมเลดสเวนไม่รู้จะตีใครเขาออก บี เค บี กันเต็มแล้วฮะ จบเกมแล้ว Evil Geniuses ชนะไปก่อนในเกมแรกครับ สามสิบสี่ต่อยี่สิบครับก็เป็นทางฝั่ง EG ชนะไปฮะ ตายแค่ตัวเดียวอาร์ควาเดนจังหวะขึ้นบ้านก่อนหน้านั้น damage เก้าหมื่นสองพัน อะ damage หนักเหลือเกิน เอาตัวปลอมไป trade รัวๆตัวปลอม trade หนักมากเพราะว่าสตานิกตัวปลอมนี่มันดูดเลือดครับเหมือนฟื้นชีวิตมาใหม่อีกครั้งนะ ระดับรับ damage ไป หนึ่งแสนเก้าพัน นะอาร์ควาเดน น่ามาจากตัวชิปเพรสส่วนใหญ่ damage เซเว่นสี่หมื่นสี่ครับคนละเรื่องกันเลยฮะ นี่คือ EG บอกว่าขอแค่อาร์ควาเดนทำ damage ให้ก็พอนะ โอลีน่า damage เยอะกว่านั้นจากคิโร่จากคิโร่หลังมาก็ไม่ค่อยมีผลอะไรครับกะว่าจะมาเป็นเกมเร็วทำ ซี ซี combo คู่กับอันเดอร์ลอดฮะเป็นพิทออฟมาลิกแล้วก็ไอพาดครับ แต่ว่าต้านไม่อยู่ฮะ เอาอาร์ควาเดนไม่ลงครับเพราะมีตัวโถมฮะเซเว่นไดเข้าไปนี่ก็แบบ เหมือนไปฆ่าตัวตายครับถ้าโดนดูมครับ เงาเงาฮะเซเว่น โดนแบบอาร์ควาเดน ยืนสู้สบายครับเพราะอาร์ควาเดนมีดูดเลือดใหญ่นะในเกมนี้ มีบัตเตอร์ไฟครับในขณะเดียวเดียวกันสเวนก็ออกบัตรทอนมาเป็น ทูสไตร์ครับแต่ก็ไม่ไหวฮะเพราะว่า ตัว protect ของ protect เขาเยอะเกินนะ เรียกง่ายๆว่าทางด้านอาร์วาเดนมีอยู่สองตัวเลยเหรอฮะยิงยับเลยทีเดียว จบไปฮะก็ปิดฉากลงจนได้ครับ EG ชนะไปก่อนในเกมแรกครับ เดี๋ยวมารอดูกันต่อในเกมที่สองนะ